Good morning ทุกคน Good morning นะคะ ตอนนี้เราเก็บของหมดแล้วนะคะ เหลือแต่ห้องเปล่านะคะ แล้วก็จัดความเรียบร้อยคืนนะคะ นี่อยู่ในสภาพเดิมทุกอย่างเลยนะคะทุกคน ก็มีกระเป๋าบางส่วนนะคะ ที่ยังต้องเก็บไปเนาะ แล้วตอนนี้ก็ต้องเก็บคืนด้วย <laughs> ตอนนี้ต้องเก็บไปด้วยนะ เจ้าของนั่งรอ นั่งรอคนมาอุ้ม เดี๋ยวเราก็จะไปแจ้งโครงการว่าเราจะกลับวันนี้นะคะ แล้วก็ขนของ แล้วก็จะไปที่ร้านกาแฟไปซื้อกาแฟ แล้วก็เดินทางกลับกรุงเทพเลยนะคะทุกคน โอเค ที่นี่เป็นห้องพักที่ดีมากๆนะคะทุกคน มีห้องครัว ห้องทานข้าวนะคะ ที่นั่งเล่น โต๊ะเครื่องแป้ง เสื้อผ้า ห้องน้ำ ห้องนอน ทีวี แอร์เย็น แล้วก็ประตูสามารถเปิดด้านหลังได้ ด้านหน้าได้ ข้างหน้าก็เป็นที่นั่ง ที่นั่งให้ มีแอร์ มีบริเวณครบถ้วนนะคะทุกคน แล้วก็ข้างหลังก็สามารถเปิดเป็นที่ตากผ้าอะไรได้ ดีมากๆเลยนะคะทุกคน ห้องละ 10,000 บาทรวมน้ำไฟนะคะ น้องหมาเข้าได้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นรายวันก็วันละ 1,000 บาทนะคะทุกคน โอเค ที่นี่บานิโต้รีสอร์ทนะคะ หาดบ้านกูดประจวบนะคะทุกคน โอเคค่ะ อยู่ตั้ง 1 เดือนแน่ <laughs> ยาก็อยู่ที่นี่เดือนหนึ่งเหมือนกัน เก็บของแพ็คของล่ำลาทุกคนแล้วทุกคนกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวมาใหม่เนาะ โอ้ นั่นปลาดาวปะน่ะ ดูสิทุกคน เราสนิทกับหมาทุกตัวแล้วนะ สนิทกับทุกคนที่นี่ เห็นไหม สวยมาก บ๊ายบาย อันนี้หน้าบ้านเราเอง บานิโต้รีสอร์ท เมื่อกี้คุณลุงกับคุณป้ารัสเซียเขามาแบบ say goodbye มีกอด มี kiss กันด้วยนะ น่ารักมาก แต่ฟังเขาไม่รู้เรื่องอ่ะทุกคน <laughs> ก็ให้นกเขามา นกนี่คือพนักงานที่อยู่รีสอร์ทมาแปลให้ฟังเนาะ เขาก็บอกว่า เออ ดีใจ ขอบคุณ ขอบคุณ ได้เจออะไรอย่างนี้แหละ เออ น่ารักมาก เราไปหาพี่มุก เดี๋ยวไปลาพี่มุกนะคะ โอเค ไปกันเลย ทุกคน ตอนนี้เราก็ ออกเดินทางนะคะเราก็ ออกเดินทางจากบ้านยายกาแฟนะยังไม่ไปถึงไหนนะมัวแต่เมาส์มอย กับพี่มุกอยู่นี่ พี่มุกเลี้ยงน้ำฟรีทุกคนโอ้พอดีว่าไฟดับจริงๆจะมากินกาแฟไฟดับเด้อตอนนี้เราก็ล่ำลาทุกคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน แล้วก็จะเดินทางไปเติมน้ำมันก่อนเด้อแล้วก็ ไปหาของกินครับ เจอปั๊มเข้าด่วน เดี๋ยวจะไม่มีปั๊มแล้วทุกคน กินอะไรนะ มาทุกกินกาแฟทุกคน ง่วง
91ไม่มี
ไปปั๊มอื่น สรุป91ไม่มีที่เติมลมไม่มี
ตรงไหน
อยู่ตรงไหนไม่รู้หาไม่เจอไป เติมน้ำมันทุกคนเอาเต็มถังไปเลย เดี๋ยวบอกว่าเช็ดทั้งคันได้ไหม คือรถแบบว่า ไม่ได้ล้างตั้งแต่ทริปปีที่แล้วอ่ะทุกคนโอ้ โหโอ้โหกระจกใสกิ๊กเลยทุกคน ขอบคุณมากดูดิ เนี่ยง่วงนอนไหมอ่ะ วันนี้ง่วงนอนมากเลยทุกคน <laughs> ได้น้ำขวดหนึ่งทุกคน800 บาทพอดี ได้ คาปูเย็นแล้วก็ข้าวเหนียว เนาะกินเท่านี้แล้วก็อิ่มแล้วทุกคนเรารีบเดินทางเนาะ มีอาก็กินข้าวเหนียว มีอากินข้าวเหนียว นะ
แล้วมันไม่ได้ขายแพงมากในบสก
มาถึงปั๊มลุงเท่งแล้วจ้า ทุกคน จอดตรงนี้เลยนี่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  ปั๊มลุงเท่งว้าวได้ป้ายสวยๆเลยชะอำ ตัวซีหายเดอร์มาซ่อมด่วนตอนนี้เราอยู่ที่เตี๋ยวตาเท่งนะทุกคนหิวข้าวมากเลย ที่นี่มีก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มีหมูน้ำแดงซอสเด็ดนะ ต้นตำรับเพชรบุรีมีอานั่งลง ป๊าโอ๊ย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 ไม่ได้ละ เขานั่งไม่ได้
มันลื่น
มันลื่น เอาให้ป๊าป๊ากินก่อนเดี๋ยวหนูอุ้มเอง ก๋วยเตี๋ยวอะไรนะก๋วยเตี๋ยวแห้งใส่ซอสเผ็ดหวานนะสูตร เฉพาะตำรับเพชรบุรีนะทุกคนเดี๋ยวกินก่อนเด้อหิวหิว ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ถนน ของมหาชัยแล้วนะคะทุกคนนี่ถนนสวยไหม เขาตีเส้นใหม่เนี่ยสวยงาม อยากให้ถนนในประเทศไทยเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยตีเส้นให้ชัดเจน
เป็นแบบช่วงนี้
มันจะได้วิ่งใครวิ่งมันไม่ได้แบบว่า งงอะคนขับก็งง มันอันตรายด้วยแหละเนี่ยมันเห็นเส้นชัดเจนเห็นปะ อ๋อยแล้วเส้นก็หมดแล้วแหละทุกคนทำครึ่งครึ่งกลางๆ โอ้ยทุกคนมันเห็นรถแล้วมันก็มึนหัวจะอ้วก เนี่ย เที่ยวมา37วันจะเข้ากรุงเทพแล้วก็แบบว่า ห่อเหี่ยวจังเลยทุกคน โอ้ยมีคนตื่น ได้ยินเสียงถุง น้องตื่นเลยเหรอลูก น้องตื่นขึ้นมาทันทีเลยเหรอโอ้ยทำตาปิบๆน่าสงสารจังเลย เนี่ยทุกคน ได้มะม่วง30 บาททุกถุงนะลูกเบ้อเร่อเลยอ่ะได้พริกเกลือมา2 อัน กินอันนี้ก็จะ หายง่วงอยู่เนี่ย โอ้ยรถติดรถติดตอนนี้4 โมงแล้วตอนนี้เราก็ยังไม่ถึงกรุงเทพเลย เฮ้ยเหนื่อย เมียบอกเมื่อไหร่จะถึงอ่ะแม่นอนเปลี่ยนที่นอน2 รอบ3 รอบแล้วก็ยังไม่ถึง ราชพฤกษ์เองทุกคน นี่รถติดอะไรอย่างนี้ น้องมีอา แม่ปวดขาจังเลย เฮ้ยทุกคนเนี่ยชั่วโมงหนึ่งแล้วเนี่ยลูกนั่งอยู่บน ตักเนี่ยนอนหลับไม่สนใจใดๆเลยเนี่ยจะถึงบ้านแล้วลูก อ๋อ เห็นตัวเล็กๆอย่างเงี้ยพอนานๆมันก็หนักนะทุกคน เนี่ยนอนสบายนอนบนตักแม่สบาย บนตักแม่สบายเยอะ แล้วถึงบ้านยังยะแม่ถึงบ้านยัง เย้ ถึงแล้วมีอา ถึงแล้วถึงแล้วถึงบ้านแล้วเก็บของ เก็บของเก็บของ น้องมีอากลับมาถึงบ้านแล้วก้า แล้วก็งงว่าพ่อกับแม่ทำไมเก็บกระเป๋าอีกใช่เราเก็บกระเป๋าเข้าบ้านไงลูก น้องงง ดูดิ นั่งงงในที่นอน ฮะ น้องมีอาทานข้าวแล้ววันนี้รถติดนะทุกคนมาถึงก็6 โมงแล้ว น้องมีอาทานข้าวแล้วก็ จะเช็ดตัว แล้วก็จะหาดูมีเห็บขึ้นหรือเปล่านะทุกคน แล้วก็อีก 2-3 วันนู่นแหละถึงจะพาไปอาบน้ำที่ร้านนะคะ ตอนนี้ก็เก็บของแล้วก็จะกินข้าวเย็นแล้วค่ะทุกคน แล้วก็จะพักและพรุ่งนี้ก็หยุดพักผ่อนอยู่บ้านนะคะทุกคน โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็มาชมคลิปของเรานะคะ คลิปทริปหาดบ้านกูดประจวบก็จบแล้วนะคะทุกคน เจอกันทริปหน้านะคะ ยังไม่รู้ว่าจะไปไหนนะคะ รอติดตามชมนะคะทุกคนสำหรับตอนนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย